กาแฟเท่านั้นแหล้ว หากาแฟมากิน กาแฟ เงินก็บ่มี บ่เหลือจักบาท งานยังบ่ได้เฮ็ดอยู่ สิเฮ็ดจั่งใดบัด 3 ปีแล้ว 4 ปีแล้ว บ่ได้เฮ็ดงานอยู่ว่ะ คร้านอยู่เด้ งานบ่มีจักบาท กาแฟ หม้อก็มีอยู่ หม้อ ล้างหม้อซะล่ะ ย่างกาแฟซะล่ะ กาแฟอาราบิก้า หอมคือหยัง แซ่บดีดงๆ ไฟมันลุกอยู่ว่ะ หมอกไฟเนี่ย มอดไฟก่อน เสียดายฟืน ฟืนมันหายาก ต้องลำบากออกเรียไป ฟืนมันหายากอยู่ บ่สินอนฝันเอาเลขอยู่วะ บัดนี้เดี๋ยวผิงไฟจักหน่อย เดี๋ยวขึ้นไปนอนฝันเอาเลข ฝันเอาเลขนะ มื้ออื่นนี่ซื้อเลขแล้วมื้ออื่น งวดก่อนมันออกตัวใดบ่จำบ่ได้ เดี๋ยวไปซื้อเอาเลข ฝันเอาเลขก่อนนะ บ่ถ้าถืกเลขว่า ฝันเอาเลข ถืกเลข ฝันเอาเลข ได้จักสามตัวแดงจังครึ่งเอาตัว สามตัวบน บ่เอาหกตัว เอาจักสามตัวพอนะ บ่หลาย จักสามตัว สามตัวบน สามตัวพอ บ่เอาฮอดหกตัว มันรวย มันกายรวยแล้ว มันบ่เข้าท่า กายรวยแล้ว บ่หนีบ่คร้าน บ่นะ เมื่อย ถ้วยล้างเรียบร้อยเบิดละ ไฟค้างไว้แล้ว เป็นหยังดอกซะมัน แสบตา ใกล้ควันไฟเลยแสบตา หานอนเว็นเฮา นอนเว็นดีกว่าบ่ เข้าท่ากว่า